มาทำยำแมงกะพรุนหัวกระสุนกันค่ะ เริ่มแรกเราต้องล้างทำความสะอาดแมงกะพรุนหัวกระสุนของเราก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรามั่นใจว่าสะอาดดีค่ะ แมงกะพรุนที่พี่ดาซื้อมาเป็นแบบที่แช่จืดมาแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดจนสะอาดได้ที่ค่ะ เราก็จะนำไปลวกกันเลยนำหม้อหรือกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำลงไปต้มจนกระทั่งน้ำเดือดจัดนำแมงกะพรุนหัวกระสุนของเราลงไปลวกค่ะ ใช้เวลาลวกประมาณ 15-20 วินาที ก็จะได้แมงกะพรุนดึงๆแบบนี้นำมาแช่น้ำเย็นน็อกไว้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการยำนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเสร็จแล้วตามด้วยพริกขี้หนูที่เราปั่นหยาบไว้นะคะ แล้วก็ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาร้าให้เข้ากันจากนั้นเติมมะนาว ใส่มะนาวลงไปค่ะ โคเลโคเลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชิมรสชาติดู พอรสชาติได้ที่นะคะ เราก็จะนำแมงกะพรุนหัวกระสุนของเราใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันด้วยแครอทซอยนะคะ หอมแขกและผักชีฝรั่งซอยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ